สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม สูตรปักหลักนะครับ ก็จะมีห้าหลักนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ งวดที่ผ่านมาที่ให้ไว้ สูตรที่เข้ามาก็จะมีปักหลักร้อยสามตัวกับสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับเข้ามาด้วยกันสามสูตร ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มวันที่หลักร้อยสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ปักหลักร้อยนะครับงวดล่าสุดคำนวณมาสี่เก้าหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง หลักร้อยสามตัวงวดนี้นะครับได้เลขห้าเลขศูนย์เลขสอง ต่อไปเป็นหลักร้อยสี่ตัวนะครับสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดคำนวณมาหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับ เข้าเลขหนึ่ง ปักหลักร้อย สี่ตัวงวดนี้สามหกเก้าศูนย์ สรุปนะครับหลักร้อย สามตัวห้าศูนย์สองสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวดสี่ตัวสามหกเก้าศูนย์ สูตรเก่าเหมือนกันนะครับ สองสูตรชนกันนะครับมีแค่เลขศูนย์ตัวเดียวที่เหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วก็จะใช้เลขห้านะครับจากสูตรสามตัวนะครับมาช่วยจับชูจับคู่กันนะครับก็คือจะเป็นศูนย์กับห้านะครับหลักร้อยงวดนี้ สิบบนนะครับสามตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาห้างวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักสิบบนสามตัว เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปด ต่อไปเป็นสิบบนสี่ตัว สูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามาหกงวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักสิบบนสี่ตัวนะครับสามหกเจ็ดศูนย์ สรุปนะครับสิบบนสามตัวศูนย์เจ็ดแปด สี่ตัวสามหกเจ็ดศูนย์ มีเลขศูนย์นะครับกับเลขเจ็ดที่เหมือนกันทั้งสองสูตร หน่วยบนสามตัวสูตรใหม่เข้ามาสี่งวด หน่วยบนสามตัวได้แปดสี่เจ็ด หน่วยบนสี่ตัวนะครับสูตรใหม่เข้ามาหกงวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักหน่วยบนสี่ตัวศูนย์ สี่ แปด เก้า สรุปนะครับหน่วยบนสามตัวแปด สี่ เจ็ด สี่ตัวศูนย์ สี่ แปด เก้าก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ สองสูตรชนกันนะครับไม่เหลือน้อยชุดลงมีเลขสี่ กับเลขแปดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สิบบนกับหน่วยบนนะครับจับคู่กันนะครับได้สองตัวบนด้วยกันตรงๆสี่ชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด แปด สิบล่างสามตัวสูตรใหม่ เข้ามาห้างวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักสิบล่างสามตัว เลขสี่เลขหกเลขหนึ่ง สิบล่างสี่ตัวนะครับ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดนะครับก่อนหน้านั้นอีกหกงวด รวมแล้วเป็นเจ็ดงวด งวดล่าสุดของเรามาสี่ ศูนย์ สี่ ห้า หกนะครับเข้าเลขศูนย์ ปักหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับหกศูนย์หนึ่งสอง สรุปสิบล่างกันนะครับสามตัวสี่หกหนึ่ง สี่ตัวหกศูนย์หนึ่งสอง สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งงวด สองสูตรชนกันมีเลขหนึ่งนะครับตัวแรกที่เหมือนกัน ตัวต่อมาเลขหก หนึ่งกับหก สิบล่างนะครับก็จับคู่กับหลักร้อยนะครับเอาสิบล่างตั้งนะครับ ก็ได้สองตัวล่างด้วยกันตรงๆสี่ชุดดังนี้ครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หกศูนย์ หกห้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับหวยลาวพัฒนา ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ